ขอหนักๆ bro ขอหนักน้อง ยีเหลือ120,000ตายไปเองไหมล่ะตัวไปเองเลย ตัวไปเองเลย Oh my god SION นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
You were already
สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวผมก็
Just
มาเล่นคอม อะไรดีอะ นกซัดดีไหมเอานกซัดแล้วกัน อ๋อเนี่ยก็จะนี้ก็สร้างความเสียหายเท่ากับ2หลังดีพื้นฐานหนึ่งคนเริ่มมันก็ไม่มีเพื่อนร่วมทีมติดกันจะได้รับ อ๋ออะไรเดี๋ยว สุ่มรางวัลฟรีหนึ่งทุกรอบแล้วกัน มาทุกคน
It ain't luck. Pick a card. Tread carefully. I fight for the dream.
คือ SION เนี่ย skill เขา ติดตัวได้รับพลังชีวิตสูงสุด36หน่วยเมื่อโค่นล้มศัตรู ก็คือได้60หน่วยแล้วตอนนี้
Gotta hit the trail.
เล่นเลเวล2ได้ประมาณ50ป่ะ
Back.
เลือด 2,000 พ่อ มาดิ รอบเดียวเลือด 2,000 1ดาวเนี่ย หนึ่งโหมันโกงเลยวะ คือทั้งหมด60หน่วย60คูณ36แค่เท่าไหร่วะ 2,100 แล้วก็บวกกับ โอ้โหผมว่ามันโกงไปวะ
Looks can be deceiving.
จะโค่นล้มได้ไหม ได้รับโล่ปุ๊บ โค่นล้มสักตัวหนึ่งเลยไหม อ้าวเหรอ เฮ้ยได้ละ 120หน่วย คูณไปอีก36คูณ120 36คูณ 120
Trail.
4,000เลือด SION จะเป็น 4,000 หรือเปล่าคอยดู 3,800 ไม่ 4,000ก็3,800เหรอวะ
Pitiful.
<laughs> เลือดมันเวอร์เกินนะทุกคน เชเพียงคนเดียวเสมอไป
For the crown.
นกสัตว์บุย <coughs> นี่คือการเปิดเทรด นี่คือการเปิด ตัวอะไรนะ วอลเลย์แบร์ได้ไวที่สุดนะครับ <laughs> สองลาวสู้กับผู้เล่น โอเค ผมมันโกงไปวะ บนเนี้ย ตัวดีแทงตัวเดียวไหวเลยอะ เดี๋ยวเปิดเซตโตะด้วยนะรอบนี้ นอกซัดมันเรามีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องหาอันนี้อีกตัวใช่ปะ มาได้กี่หน่วย240หน่วย ผมว่า 5,000 มี 5,000 มีให้เห็น รอดูนะ
Fight so differently, SION.
เอ้ยโอ้โห
You're like, and I'm like,
<laughs>
you know?
งำๆเลยผมว่ามันบางกว่าทุกคน ว่าเหมือนกันปะ มันบางปะเนี่ย โหดเกิน พลังชีวิตถาวรอะ แล้วใครจะเอาลงอ่ะคือแบบ เลือดเมื่อกี้100,000ผมเล่นตามเมื่อกี้แต่ว่ามีคลิปเนี่ยผมเล่นไปเลือด100,000เอาออกนี่ออกนี่แล้วก็ เป็นฟื้นฟูเลือด ตอนเลือดเท่าไหร่ 7,900 8,000 โอ้ย เอ้าชิบหายแล้วโหถ้าอัพดาวมันจะหายเหรอ ไม่นะไม่อัพดาวแล้วอ่ะมันจะหายปะหายออก ไม่หายออกมา ต้องเก็บใหม่หมดเหรอ โอ้โหไม่นี่ว่ะเนี่ย เลือด 9,000 นึกว่าให้เก็บใหม่ เก็บใหม่นี่งอนเลยนะ โคตรโบล็กอะตัวเนี้ย
For my father, the king. Gotta hit the
ต้องเลือกเยอะเลย
Hands off my meal!
<coughs> เป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ต้องเอาอะไรที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะ แล้วมันจะได้เลือดเยอะป่ะ 9,000 ละ
You remind me of all those reckoners no one remembers.
ยืนสบายสบายเลยอะ ผมอยากรู้ว่ามันคำนวณยังไง300คูณ40
Demacia clears the path.
คูณ 40 12,000มันก็ไม่ใช่วะ มันนับยังไงวะ ใครรู้พิมพ์บอกหน่อยนะใครรู้ว่าแบบ นับยังไงอะไรเงี้ย 11,000ละ
Pick a card.
Hands off my meal!
ทำบอร์ด legend ได้นะเนี่ย เราต้องมีดาเวน แล้วก็มาปลด
The storm within you clouds your judgments, Master Kennen.
ตัวเนี้ย ชื่ออะไรวะดาเลส เลือดไม่ลดเลย
Triple kill. Quadra kill.
แล้วเมื่อกี้มันคิวได้อีก
It pains me to see you like this, SION. You deserved better.
นะ ตอนนี้เลือด 14,000ถ้าผมใส่อันนี้เข้าไปใช่ไหม 15,000 <laughs> เอาไปเลยตัวเดียวอะบอร์ด regen คอม regen ออกมาแล้ว มันจะเท่าตัว5 บาท 3 ดาวหรือเปล่า เผลอๆอาจจะเก่งกว่า 7 บาท 3 ดาว
Return the crown, Butcher, or I will carve it from your face.
แต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
I am I am everyone.
ยังไม่เจอตัว
Triple kill.
อือหือ ไปละ 15,000
It must be done.
เฮ้ย แบบนี้ก็สวยสิ แบบนี้ก็สวยสิครับติดตั้งไอเทมยันปลดล็อกตาเลียน อ๋อดรอปหนึ่งทองแค่นั้นพอ
Looks can be deceiving.
ก็มา ก็มาดิ ตีแข่งกันเลยก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
Shut down.
เฮียเลือด26,000ตัวบล็อกจัด
Wuju style.
ไอโอเนียบริเซอร์มาเปลี่ยน ยังไม่ดับหนึ่งทองเลย
What Noxus takes, it will defend.
น้องสัตว์มา
Consider your next move very carefully. Such ambition, Jericho. Such arrogance. I can work with that.
I suppose it makes us enemies with benefits.
ยังควรได้รับพลัง14หน่วยและพลังโจมตี 10% พลังเวท เอาไงดีวะรวมๆกันแล้ว จะไปอยู่ยังไงเนี่ย
You are weak swain. You are no leader.
ไป เลือด 23,000 ยังไม่สุด ยังไม่สุดนะอันนี้ Kill me please นี่
The light will guide you.
โอ้ย
Looks can be deceiving.
มันไม่ได้หรอ ซันเคปเกาะ ลองช็อต น็อกซัด7เอานี้ออกก็ได้
When does the killing start?
ใช่
Would you stop?
สวย
Kneel before me.
อือฮึ อือฮึ
Come, Scion, let us end this mockery.
กันสลิงโอ้ยนี่ไง <coughs> ถ้าได้แบบ เกาะผสมเกราะไง
Choose evil, get shot. How one dies shows how one lived.
Still looking for a throne, Ambessa? I fear that ship has long since sailed.
Sending my daughter after me, you wretched witch.
มา 3ดาวมา
Too afraid to get your own hands dirty?
โอ้3ดาวยังไม่มาวะ เอาอันนี้ไปก่อน Defender หรอใส่เต็ม1ชิ้นแล้วก็ไปตุยซะ <laughs> ใส่เต็ม1ชิ้นแล้วก็ไปตุยซะ Disruptor Defender ไม่เอา
I am everywhere. I am everyone.
29,000อ่ะอือหือ
Draven out.
คงต้องสู้กันแล้วล่ะ
Feel my light.
เดมาเซียอินโวเกอร์
The arcane is at my fingertips.
Show me all that you have learned, Mel.
8แล้วหรอนิดเดียววะ
Next in line. Next to die.
เดี๋ยวถ้าใส่ SION ก็น่าจะได้3ดาว 35,000ครับเลือดมาเถอะถ้าตัวหลังไม่ตายก็อาจชนะได้
Run.
เออสวยละเขาเรียกว่าเซีย10หรอโห 1,300แล้วอ่ะ
Welcome to war.
Yordle incoming!
Your power grows now. Let me help you unlock your true potential.
I see your face, Deceiver,
เฮ้ยเดี๋ยวได้ แล้วนี่ 3ดาวอ่ะ
and you shall never forget mine.
Quick Cycle ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนี่
Now, your mother promised you the world, but I will give you eternity.
I fight for the dream of Demacia. Someone hold my coat.
บัวเดน
Looks can be deceiving.
เอาไงดีวะ แล้วก็เอาอันนี้มา ลองช็อตไม่เอา
Mama always said I had her temper.
แข็งแพงก็ ครับ ครับผม ครับผมมาเลย
Welcome to war.
We fight so differently, SION. You're like, ugh. And I'm like, nom, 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 you know?
อ๋อ ก็คือผมไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมฮะก็คือได้เลยเนาะ โอเคครับ อันนี้โทรมาแจ้งเฉยๆใช่ไหมครับ โอเค
I am everyone. I am everywhere.
โอเคครับเดี๋ยว test speed ดู
I yield to no
Quadra kill.
ครับผม มาเมื่อกี้โอ้พนักงานโทรมาพอดีเลยโอ้โห pentakill มา ขอหนักๆ bro ขอหนักๆน้อง ยีเหลือ120,000ตายไปเองปะล่ะ ตัวไปเองเลย ตัวไปเองเลย
Shut down.
Oh my god SION นี่มันอะไรกันครับเนี่ย bro อ๋อ จึงสุดว่ะทุกคนน็อกซัด7กับ SION ของเรา อันดับหนึ่งมาแล้วนะครับ โอเคนั่นก็จบลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับ SION patch นี้นะครับเซต16 นะ Lore and Legend นะครับ ไปเล่นกันได้นะครับ Golden Spatula นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย